สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมพบพ้อกับบ่าวนอนนา ชาแนล มื้อนี้ก็ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อไลฟ์สดนะครับก่อนสิมื้อไลฟ์สดก็เดี๋ยว บ่าวนอนนาสิ เอาภาพบรรยากาศนะครับเนาะ ช่วงท้ายช่วงท้ายไลฟ์สดเนาะรอบที่แล้วก็เดี๋ยวเก็บภาพประมวลเอามาเรียกน้ำย่อยกับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนก่อนนะครับเนาะเพื่อที่ว่า หา แบบให้อยากให้เบิ่งบรรยากาศความม่วนนะครับพี่น้องความม่วนว่า อ่า ม่วนส่ำใดทีมงานเป็นจั่งใดนะพี่น้องก่อนสิไลฟ์สดเนาะเอามาเรียกน้ำย่อยกับพี่กับน้องก่อนจั่งใดก็ติดตามครับผมฝากเข้าไปติดตามเนาะครับเนาะเบิ่งจนจบคลิปพี่น้องรับรองสิมีรอยยิ้มกับพี่น้องเนาะครับเนาะ ไป
ดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คุณพ่อครับ
พอกันค่ะ
บ่ได้พ้อจักจัก
สอง อี พี แล้ว
สอง อี พี สอง อี พี เพิ่นเกเรไปไสเพิ่นนี่งานเพิ่นหลายช่วงนี้ครับพี่น้องตำหน้าตำหลังถาม กลับเฮียนจักเที่ยไปนี่
อะไรเฮียใจอยู่
ว่าแต่นี่เฮียนจักเที่ยอยู่พี่น้องกะยามเราบ่มาก็มีแต่คนถามหาน่ะเจซีเจซีบ่มาบ่
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
มื้อนี้พาผู้บ่าวมานำติมื้อนี้ พาผู้บ่าวมานำสองคนติมื้อนี้
ค่ะมาครับวาวนรักก่อนครับ อ่าบูดค่ะ
อันนั้นเพิ่นก็ ออกจากงานมาพุ่นบ่บ่แล้วจากงานนี่สอดมา
ออกจากงานกับมาพอกันนะพี่ โอ้ มีไง
จักสิไปกองไว้ไสเงิน ลงกับงัวเบิดบ่
ลงจากงัวเบิดค่ะ แล้วมัน งัวขี้สมุยอยู่นี่
ไอ้เครียดก็แสดงตลกพี่น้อง YouTube เพิ่นมีปัญหา
เออ
นั่งเฮ็ดจั่งนี้
เฮ็ดหยังก็ว่าได้
เป็นหยังก่อนมัน เงินบ่เข้าบ่เลย
เงินบ่เข้าอีหยังก็ว่าได้กดหยังก็ว่าได้
เพิ่นเด็กน้อยไปเล่นนะพี่น้องจะจะไปกดถูกหยังแต่ว่าบ่รู้ว่าจะใส่พินแล้วบ่ใส่ใส่แล้วบ่ใส่แล้วติเนาะ ใส่บ่ใส่
จำรหัสผ่านได้ป่ะแม่
สามารถตัวนั้นพี่น่ะ
เออเบอร์บอกว่ารหัสผ่านอะไรไออีเมล กับยูทูบไหม
ถ่ายรูปไว้ตัว
ให้ดูเราบอก
กับมื้อนี้ก็เดี๋ยวถ้าพบพ้อกับเจซี
หาเลยบ่
หรือว่ารหัสรหัสผ่านของกันหาเจ็ดหาเจ็ดมันเท่าไหร่
กับ วุฒิ อ่า
โอ้ถ้าตัวนี้ไปอยู่
ไอ้ คุณลากรกับบู
ตัวนี้บอก
ถ้าเป็นดูไปอยู่ตัว
จักรพันธ์นะครับผมเดี๋ยวพบพ้อมื้อนี้ ม่วนอีกคือเก่าแหล้วครับพี่น้องสำหรับเอฟ
ม่วน
ซี แต่ว่า ตอนนี้บ่ทันได้ม่วนปานใดครับบ่ทันได้
รหัสผ่านของอีเมลเลยไหม จำได้อยู่
<laughs> ยากกับ YouTube อยู่
ให้เราเนาะ อันนี้ไหม
ตอนน้องเข้าพาฝัน อายคือน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงา
แอบมาซ้อม
น สร้อยที่เตรียมมันออกมาเป็น ของขวัญแทนใจ เสียงไหลไปเหรอ อากาศเปลี่ยนแปลงด้วย
มาลี มาลีซ้อมมาลีซ้อม เพลงมันร้องยากจักหน่อยเพลงนี้
ขี้สูงครับ
บอกแล้วให้เอาไปเอาโต๊ะมาตั้ง
บันไดซะผมว่า
เออวันใดก็ได้ มืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง
กินข้าวครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สาดบงสาดแบตกินข้าวก่อนลอยมากินข้าวบ่ทันได้ฮอดคิวเพลง เดี๋ยวจะหน่อยฮอดก็ ช่วงแรกขึ้นไปแล้วครับ
ตอนนี้กำลังรันนะครับ ไลฟ์สดกำลังรันเลยครับ
สองหนุ่มสุดหล่อแห่งบ้านแสงทองฟินแลนด์
ไลฟ์มากินข้าวพร้อมกันพอดีพี่น้องไม่ได้นัดกันนี่
เออ ตามมันเมื่อกี้มันยุ่งจัดฉากยุ่งหยังอะนะ พอดี ย่างขึ้นมาเห็นสองหนุ่มกินพอดี ก็เลย กินนำกันซะ ที่ว่า เป็น แปลกๆช่วงนี้เป็น อาการ เดี๋ยวขี้มูกเดี๋ยวเซา
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝนตกคัก
ฝนฝน ตกหลายเนาะครับ
อากาศเปลี่ยน
เพราะว่าเพราะว่าทางเที่ยมันช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแดดมาก็มี
แม่นครับ
แดดมาบัดนี้ช่วงแลงๆมาฝนตกนำเข้ามาอีกว่าอย่างมื้อนี้เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนโอ้
ถ้าอากาศเปลี่ยนเราต้อง คือสุขภาพนี่มันมันบอกกันบ่ได้นะครับแล้วแต่มันสินี่
แต่ว่าก็ยังบ่รู้เดะว่าจบรอบนี้แล้วสิต่อบ่หรือว่าสิพักอีก
ครับ
เพราะว่า เห็น เบิ่งๆอยู่เห็น
บอดเป็นวางนะครับ
อืม เพราะว่าบางเที่ยมัน หนึ่งอยากให้พักนำนะ
ครับ
สองแล้วก็ งานเพิ่นหลายทั้งงานรีวิวงานไอ้นี่บักหลาย
แม่น บ่หนาว
แต่ขนาดตุ้ยยังบอกจ่มอยาก แบบ แบบเว้นสองอาทิตย์ก็ได้อะนะ
ครับ
เห็นว่ามื้ออื่นเพิ่นก็มีอีเวนต์ไปอีกบ่
อืม แฮ่งแฮ่งช่วงนี้บาดนี้ก็
สุดยอดหัวหน้า
ก็คือ ก็คือศิลปินช่วงนี้มันก็ช่วยกันเนาะ
แม่น
ไปรับเชิญหม้องหั้นหม้องนี้
ครับ
เอ้ยเป็นไงไปงวด
ไปเบิ่งงานไปดูงานสนุกมากครับ
เป็นไง ม่วนบ่
ต้อนรับอย่างดีมากนะครับทางทางบ้านเจ้าฟ้าปีนนะครับ ต้อนรับดีเลยครับกับข้าวแซ่บโชว์กับอลังการงานสร้าง
ได้กินข้าวปุ้นบ่
สุดยอด ข้าวปุ้นกินครับแซ่บอยู่ครับ
<laughs> พอบอส request ไปว่าอยากกินข้าวปุ้น
โอ้ครับกินครับกิน แล้วก็ได้หมูยอมาพร้อม
มึง อื้อหือ
เอากลับบ้านสองหน่วย
ที่เด็ดเด้อหมูยออุบลที่เด็ดเด้อ
<laughs> เนี่ยนะครับ
ห่วยของขึ้นชื่อ
ของขึ้นชื่อ
ถ้าบ่ขึ้นชื่อนี่บ่เห็นดอก ขี่ไก่
แต่มาบ้านเฮาก็สิได้ฝากบั้งไฟแหล้วเนาะ
ไปไงมาเป็นเสื้อ
ฝากบั้งไฟ
บ่ขึ้นชื่อวันขี่ย่างอะ เอาพี่น้องเดี๋ยวไปเตรียมตัวเวทีก่อนนะครับเนาะ
ไปไหมล่ะ ครับผมสวัสดีครับ
อืม
เวทีใหม่และใหญ่กว่าเดิมแขกพิเศษรับเชิญแบบ รอดู
ใช่ค่ะและก็งานโชว์ยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังตั้งตารอคอย
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าคุณแม่บัวผันและศรีจันทร์ไหนๆก็มาแล้วจะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเพื่อที่จะมาซ้อมโชว์
ใช่โอ้ยมาวันที่
อ่า
กำลังสิขึ้นครับ
สามสิบแววพันอ่ะ
สามสิบโอเค
จ้า จะมาซ้อมตารางการโชว์กับบ้านแสงทองฟินแลนด์
จัดไปพี่น้องรับรองว่าบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะเขาได้ยินข่าวว่าเขาสิไปตั้งเวที
ที่หนึ่งแล้ว แสดงว่าต่อ แสดงว่าต่อ
นอกสถานที่ค้อนไหวเก่าหัวสิล่ะพากูเฮ็ดหยังอีกเนาะจุ่มนี่เนาะ
ไม่ต้องเกาหรอกก็เตรียมผ้าใบไว้เลย
เออ
พายุทอร์นาโด
วันนี้ขอบคุณพี่อุอีจากเกาหลีด้วยนะคะ เห็นโพสต์อะไรมากมายใน เฟซบุ๊ก ขอเป็นกำลังใจให้ น้องบ้านแสงทองฟินแลนด์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
วันนี้ happy birthday พี่ดา ด้วย
Happy birthday พี่ดาด้วยค่ะ เจดาของเรานะคะ ตัวแทนรายใหญ่จากสกลนคร
กาแฟนาริตาแบรนด์นาริตาแบรนด์ผ้าชามีนะ
ค่ะ พี่พี่พี่อุอีขอมาให้รางวัลมา สองพัน บาท ขอเขามาในฐานะอะไร เหมือนอยากซื้อความในใจให้ใครสักคนหูนะคะขออนุญาตเกริ่นนะคะอาจารย์เกริ่นว่า
อ่า ฮักข่อย
อย่างตะบลอเนาะอย่างตะบเด็ดเป็น
อันข่อยเต้นไปเต้นมาข่อยแข็งกี่ดีไม่ต้องเสือเด้อ
คืนอีกแล้วพ่อพ่อพ่อใหญ่
มันหัก ไม่ยังบอกหัวข่อยมีประกันเท่ากับซอไหลอันยังกับสิมาโอ้
ได้
ตายทั้งที่เขาให้เงินเด้อ
อ่ะเอาจังซี่พ่อว่าตายดอก ปีนี้ว่าตาย
เป็นยัง
ปีหน้าตั้งตายเอา เข้าเรียนซื้อดอก
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ดี เอา เวลา
ท่านจะได้พบกับรายการล่าท้าผี
เสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณจักรพันธ์ลำเพลิน เอาเข้าไปก่อนจะออกมาทายรูปไหม
ละเอ
ลำชีไหล ลอย อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริม ฟ้า มาสิตนสาวนา เธอเข้าป่าน้อ รักไป มายืนให้อยู่ฝั่ง ชี ละอายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สะเด้อ สวัสดีพี่น้องครับ
ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับไลฟ์สดก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วครับบัวลอยนะครับพี่น้อง ก็จังไดก็ ขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะ ก็เป็นคลิปบรรยากาศแล้วก็เป็นคลิป พูดคุยกับผู้นั้นผู้นี้แน่ก็ ถ่ายผู้นั้นผู้นี้แน่ก็ตามสไตล์ นักข่าวแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เขามาติดตามและบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะผู้ใดที่บ่ท่านได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe เด้อครับผมแล้วก็ผู้ใดที่เข้าไปเบิ่งในเพจก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้บ่าวนอนนาในเด้อครับผมเป็นกำลังใจกันครับผม รอบนี้ก็เป็นรอบที่ยี่สิบสามเนาะครับผมยังไงก็ไว้พ้อกันรอบที่ยี่สิบสี่เนาะมื้อนี้ยังไงก็สิพักผ่อนก็สินอนอยู่ห้องแพ็คของนี่ครับพี่น้องเพราะว่าก็ต้องรอของนะครับผม สินค้าเข้า ก็ได้รับมอบหมายจากพยาบาลก็ให้ท่าเนาะพี่น้องจังไดก็ สำหรับมื้อนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสุขสำบายดีสุขุสุขคนนะครับผม ไว้พ้อกันไลฟ์ครั้งที่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสี่นะครับผม สำหรับมื้อนี้ กล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับสวัสดีครับ